ได้เลย
ขอบคุณมากค่ะ ไม่เป็นไรนะครับแบบพยายาม drop ลงแล้วเดี๋ยวแบบเดี๋ยวสวยเกิน
โอเคจ้ะอ่ะพร้อมนะครับผม สวัสดีค่ะ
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 เรื่องราวอะไรยังไง
ค่ะพวกเรานะคะมาจากซีรีส์เรื่อง By My Boss ค่ะ
By My Boss
ใครเป็นบอสใครเป็นยังไงใครครับ
ใครเล่นเป็นตัวละครอะไรกันดีกว่า
เป็นบอสค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ มิมี่ฤทัยพัฒน์นะคะ รับบทเป็นคุณบอสอิสราค่ะ
สวัสดีค่ะออมปุญญวีนะคะรับบทเป็นม่านฝันค่ะ
สวัสดีค่ะ ปลาเกวลินนะคะ รับบทเป็นไอริสค่ะ
สวัสดีค่ะวาวาพิมมาดานะคะ รับบทเป็นโอลิฟค่ะ
สวัสดีครับเมฆจิรกิจนะครับรับบทเป็นทาราครับ
เรื่องราวคนดีได้เราอะไรยังไงบ้างเล่า
เรื่องราว
เรื่องราว
ย่อๆของเรื่องนี้อิสระ
โอเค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 
ก็เป็นเรื่องของม่านฝันนะคะม่านฝันเนี่ยก็เป็นเด็กแบบธรรมดาคนหนึ่งที่เขาแบบว่ามีความฝันแล้วก็อยากที่จะช่วยเหลือครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีบางอย่างเกิดขึ้นในตัวของม่านฝันที่เข้มข้นมากๆที่จะทำให้ม่านฝันเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับตัวของคุณอิสราเกี่ยวกับบริษัทของทุกๆคนแล้วก็เป็นเรื่องราวที่มีการแข่งขันกันในด้านของอาชีพด้วยอะไรอย่างนี้ก็จะบอกว่าอยากให้ทุกคนรอติดตามดีกว่าเพราะว่าถ้าหนูเล่าเนี่ยก็คือเล่าทั้งเรื่องเลยค่ะ
เออ
spoil เลย
จบเรื่องแล้ว
แล้ว
ใช่
แต่มันเหมือนมันแบบเรื่องเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับความแค้น
ใช่ค่ะต้องบอกเรื่องนี้มีความรักแซ่บมาก
นี่ล่ะ
หนึ่งอย่างแล้วก็ความแค้นเรื่องของเรามีศัตรูเกิดขึ้นใครจะเป็นศัตรูกับใครต้องติดตามใครจะเป็นคนดีใครจะเป็นคนไม่ดี
คนดีคนดี
คนดี
ค่ะ
ไม่ใช่ซีรีส์ฆาตกรรมใช่ไหมลูก
ไม่ใช่แต่เข้มข้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ เข้มข้น
เออ
มาก
มีมากกว่าหนึ่งรสแน่นอนค่ะ
ไฮไลท์ของเรื่องมันจะต้องเกิดอะไรขึ้นมันยังไงอะไรอย่างนี้
ไฮไลท์ของเรื่องมีใครจะเสริมไหมคะ
ไฮไลท์ของเรื่องนะคะ จากที่ถ้าใครหลาย ๆ คนเนี่ยเคยติดตามนิยายเรื่อง By My Boss มา
เออ
จะได้รู้ว่ามันเป็น มีฉาก NC ค่อนข้างเยอะค่ะ
เออ
แล้วก็
ก็ตามชื่อเนาะ By My Boss
By My Boss
เออ
ก็ซื้อเลยค่ะ
ฉันซื้อเจ้านายกิน
สมัยนี้แล้ว
เรานี่
เราจะใช้เงินแก้ปัญหา
ที่จริงต้องบอกว่าจากตัวนิยายครับผมถ้าเกิดว่าใครที่เคยอ่านก็จะรู้ว่านิยายเรื่องนี้เน้นความแซ่บอยู่แล้วฉะนั้นแล้วซีรีส์เรื่องนี้รับรองว่าแซ่บถึงพริกถึงขิงแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญคือเนื้อหาดราม่าเนี่ยก็คือแบบรุนแรง
ค่ะ
หนัก
มากๆตัวร้ายก็ร้ายสุดเลยครับผมแล้วก็คนดีก็ดีมากๆแล้วก็มี
อื ม
เออ
ฉาก น่ารักน่ารักตลกตลกให้เราพอรู้สึกว่าเอ้ยดูแล้วมันสนุกครบรสครับ
ใช่
มันเวิร์กช็อปอะไรกันเรียบร้อยแล้วของพวกเรา
ต้องบอกว่าพวกเรา cast กันหนักมากทีมงานทุกคนแบบ
เออ เออ
ใช่
เออ
ทีมงานทุก
กว่าจะได้
หัวหมดเลย
คนคือ ทำงานกันเยอะมาก
เออ
หลายวันหลายเป็นเดือนเลยแล้วกัน
ใช่ค่ะ
เออ
คือกว่าจะหาพวกเรามาที่ตรง character อย่างนี้ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ
นี่คือการเจอกันครั้งแรกของทุกคนไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่เจอกันหลายครั้งแล้วนะคะ
ก็จริงๆเราเจอกันหลายครั้งก่อนหน้านี้แล้ว
เออเออ
ใช่ไหมมี
จริงๆเป็นเพื่อนกันมาก่อนครับผม
เออ
ใช่ก็
ไม่อยากเป็นเพื่อนไปเท่าไหร่
อ้าวไม่ตกมัน
ประกาศศึกประกาศศึก
อันนี้ ขายบทไง
ถ้าจะมี work
ตี ตีกันทั้งชีวิตจริงและในเรื่อง
เออ ร้อน
ต้องบอกว่าในบทในเรื่องครับเราจะมีฉาก
ค่ะ
เออ
ที่เราจะเหมือนแบบทะเลาะกันขัดแข้งขัดขากันตลอดฉะนั้นแล้วเนี่ย
เออ
สิ่งหนึ่งที่จะต้องจำเป็นต้องทำเลยคือการเวิร์กช็อปเพื่อไม่ให้มองหน้าแล้วขำกัน
เออ เออ
ซึ่งเป็นซีนที่ยากมากค่ะ
เออเออ
ใช่
หลับตาทำสมาธิเท่านั้นลืมตาปุ๊บ
หัวเราะเลย
หลุดเลย
สรุปเป็นซีรีส์ comedy
เป็นที่ comedy
ใช่
เออหรือเปล่า
เออ
เป็น way นั้นไป
ใช่
อย่างเรื่องนี้เป็น GL ที่ไม่ว่าหลายคนก็คือเป็นครั้งแรกด้วยเรากดดันขนาดไหนคะแล้วมีความคาดหวังยังไงบ้าง
ค่ะ ต้องบอกว่าทุกคนในนี้ก็คือเล่น GL เป็นครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกของทุกคนเลยค่ะก็ค่อนข้างกดดันมากแต่ในความกดดันก็คือพอเป็นครั้งแรกมันต้องมีความสดใหม่มากๆแล้วก็พวกเราก็เต็มที่กับผลงานครั้งนี้มากๆค่ะ
ใช่
แล้วพอฉาก NC love scene อะไรอย่างนี้เราต้องเขินต้องอะไรยังไงกันขนาดไหนนะ
จริงๆฉากพวกนั้นเราก็จะมีการเรียนด้วยมีการเวิร์กช็อปด้วยจากครูเฟืองแล้วก็ครูออมค่ะก็มาเป็นคุณครูสอน
เออ
acting coach ให้กับพวกเราก็การเวิร์กช็อปในซีนเหล่านี้ก็จะทำให้พวกเราที่ต้องแสดงด้วยกันต้องรู้สึกไว้วางใจกันปลอดภัยกันแล้วก็สามารถที่จะแตะเนื้อต้องตัวกันได้อะไรอย่าง
เออ
ขอเสริมหน่อยแล้วกันครับผมสำหรับซีนนี้นะครับ
นี้
เออ
ค่ะ
ก็ จะมีผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของแบบฉากเหล่านี้ครับผมเพื่อมาดูให้แบบให้มันเหมาะสมที่สุดและที่สำคัญก็คือทำให้นักแสดงไม่รู้สึก
เออ
เขาเรียกว่าอึดอัดประมาณนะครับที่สบายใจที่สุดครับผมประมาณนั้น
แล้วก็สำหรับหวานะคะ คือไม่ได้เป็นแค่ซีรีส์ยูริเรื่องแรก แต่ว่าเป็นการแสดงเรื่องแรกในชีวิตของหวาเลยค่ะ
อืม
ก็พี่ๆทุกคนคือน่ารักมากแบบต้อนรับดีมากอบอุ่นมาก
เก่งมาก
นะยังไงจะพูดอะไรพี่
อ๋อจะบอก moment ตอนที่เวิร์กช็อป
อ่า
love scene ค่ะ คือตอนแรกอ่ะ เราอ่ะยังไม่ค่อยกล้าเล่นกับออมเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีความแบบเคอะเขินกัน
เออเออ
แล้วเราก็จะแบบขำกันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราได้ไป
เธอค่ะ
ขำตลอด หนูเป็นคนแบบ
เธอตอบกันด้วย
หลุดง่ายไง ใช่แล้วพอเราได้มาเวิร์กช็อปได้ทำแบบอะไรด้วยกันหลาย ๆ อย่างเงี้ย มันก็ทำให้การแสดงของเรามันพริ้วไปเลย
ตอนนี้สนิทละ
เราก็คือ love scene แบบ
1 2 3
เออ
เห็นไหมคะว่าใครเป็นคนบุก
นี่เองเออ จะเริ่มถ่ายอะไรกันเมื่อไหร่ยังไงครับผมซีรีส์ของเรา
เริ่มถ่ายกัน เริ่มเปิดกล้อง
ปีหน้า
เดือนมีนาปีหน้าเลยค่ะ
โอ้
ได้มีเวลาให้เวิร์กช็อป
เอ
ใช
อ
ใช่ค่ะ
่
แต่ว่าก็คืออาจจะก็คือถ่ายกันแล้วก็ได้ชมกันปีหน้าแน่นอนแล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ
แน่นอนค่ะ
โอเคอ่ะ
มีล่ะ
เออ
แล้วเล่นตรง
ทีละคู่ได้ไหม
แย่แพ้
เออ เอ๊ะแล้วคู่เรายังไงนะในเรื่องในเรื่องคู่เรายังไง
เอ็นดูพี่ คู่เราอยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนอันนี้ต้องบอกก่อนครับว่านี่คือเรื่อง girl love เอาจริงๆผมก็อยากจะเล่นเป็นคู่หลักแต่เผอิญว่า ผมไม่ใช่ girl ไงครับผม
เออ
เดี๋ยวแย่งซีนกันไป
ไว้เดี๋ยวอีกสักแบบไว้ถ้าเกิดว่าผมแบบมี plan ที่จะแบบแปลงเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ
เออ เออ เออเออ
แบบเป็น girl เรื่อง girl love ก็ให้ผู้หญิงไปแล้วกันส่วนเราเป็นผู้ชายก็เล่นเป็นตัวร้ายละกัน
ให้เขา
แต่เรื่องนี้ผ่านเราก็ไม่สนุกนะใช่ไหมล่ะ
เออ
ครับ
ใช
เราก็ตัวอะไร
่
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้
ถ้าขาดไปจะขาดสีสันเห
คนดีค่ะ
เลย
รอ
แน่นอนครับผมบอกเลยว่า
คนดีที่สุดของเรื่องนี้
ไม่ใช่คนดี ผมบอกเลยว่าในซีรีส์นี้นะครับ
เออ
ต้องเรียกว่าตัวละครที่ผมเล่นเนี่ยเป็นตัวละครที่ชั่วมากชั่วแบบ
เออ ไม่ใช่แค่คนเลว
เฉลยเลยเหรอ
ไม่ใช่แค่คนเลวแต่เป็นคนชั่วเลย
ไม่ใช่แค่คนเลวคนชั่วชั่วแบบชั่วบริสุทธิ์นะครับผมคือแบบ
เออ
คนไปก็มีแต่สีดำอะไรเงี้ยครับงั้นเลยไม่มีตกตะกอน
ก็ต้องไปดูนะว่า
ต้องไป รับชมกัน
ว่าเขาจะมาทำลายพวกเรายังไง
ใช่ บอกเลยว่านี่คืออุปสรรคใหญ่ที่สุดครับผม
ถ้าเล่นถึงที่คนเกลียดจริงนะคะ
โอ้คนเกลียดแน่นอนครับผมมั่นใจเลย
เอ
เรื่องนี้คือจบ happy ending ไปแล้วแต่พอมีเมฆปุ๊บปัญหามาเต็มเลย
อ
ใช่ครับผม
นี่คือต้องเลือกเหรอเนี่ย
ตัวต้นเรื่อง
ต้นเรื่อง
อันนี้ไม่ต้อง cast เลยแบบอยากได้คนชั่วๆเอาเมฆเลย ง่ายมาก
เอาเขาผมฝากเลยลูก ติดตามกัน
ค่ะก็ขอฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะ ชื่อเรื่องว่า BuyMyBoss ค่ะ ก็เดี๋ยวพวกเราทุกคนนะคะ ก็จะทำให้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ทุกคนจะทำถึง มากๆเลยค่ะ ก็รอติดตามนะคะ
ค่ะแล้วก็ใครที่อยากดูซีรีส์ที่ ดุเดือดเผ็ดมันนะคะ แล้วก็ร้อนฉ่านะคะ ก็ติดตามเรื่อง BuyMyBoss ได้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มีเก็บภาพก่อนนะลูก